เปิดจำนวนเงินที่มีมี่ได้รับบริจาคให้มาทำศัลยกรรมปาก เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวดราม่าไม่จบสิ้นสำหรับกรณีที่น้องบีได้โพสต์ภาพคู่แฟนใหม่หลังอยู่ห่างจากมีมี่เพียงห้าวันจากนั้นได้มีกระแสตามมาว่าน้องบีต้องเลิกกับมีมี่นั้นเป็นเพราะมีมี่ทำร้ายร่างกายชอบดื่มเหล้าและตามหึงหวงจนทนไม่ไหวต้องลาออกจากงานอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เช่าห้องอยู่ก็ตามไปอาละวาดจนเจ้าของหอบอกว่าถ้ายังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ขอให้ย้ายออกเถอะซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็น่าเห็นใจทั้งคู่นะคะและหากยังจำได้ดีว่าก่อนหน้านี้หลังมีข่าวโด่งดังว่ารักกันก็ได้มีคนใจบุญช่วยกันบริจาคให้มีมี่ได้ไปทำศัลยกรรมปากและมีมี่ได้เข้ารับการรักษากับคุณหมอท่านหนึ่งและข่าวนี้ก็ได้เงียบหายไป ล่าสุดมีมี่ได้มาออกรายการโหนกระแสโดยหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าตอนนั้นปีก่อนคุณได้รับเงินบริจาคทำศัลยกรรมทำหน้าทำปากได้เท่าไหร่มีมี่เผยว่ามาสองรอบทำบ้านเลยได้มาสามแสนแต่เอาไปทำบ้านทีแรกจะมาแล้วแต่หมอขอเลื่อนแล้วก็หายไปเลยเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาถามต่อว่าบ้านที่สร้างมาด้วยกันจะทำยังไงต่อไปมีมี่บอกว่าก็คงจะปล่อยร้างเอาไว้แฟนเขายืนเป็นตอไม้อยู่คงจะไม่กลับเขาอยู่ด้วยกันแล้วใครจะไปห้ามเขาได้ผมไม่ได้ตีเขาขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม News คนอ่านข่าวขอขอบคุณค่ะ